ก็ขอสวัสดีชาว Morning Moon Village ทุกๆคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้อยู่กับผมนะครับผม TP Money กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะมาเก็บผลผลิตทั้งหมดของเรานะที่เราได้ปลูกไว้นะครับเมื่อ2-3วันที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เก็บออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะไปขายให้ดูนะครับผมว่าจะได้มากี่ LUMI นะครับผมเราก็ตีเป็นเงินประมาณเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ผมมี 1.9 เนาะ โอเคเอ้ยไม่ได้ขายกับมาทิวด้านะผมขายกับนี่เลยพี่คลายนะครับผม โอเคเราก็กดขายไปตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็กด sell all ไปเลยครับผม นี่ได้ทั้งหมด 4.5 นะตอนแรกได้ 4.7 นะแต่เขาหักไป 0.237 นะครับผม ค่าขายค่าในหน้านะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรากดขายไปเลยนะครับผม 4.5 LUMI แล้วก็เมื่อวานนี้นะผมก็ได้มีอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับผมเป็น ทางหน้าเพจของ Morning Moon Village กันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะ นี่ขายไปเสร็จเรียบร้อยนะผมได้มา 6.4 LUMI นะครับผมถือได้ว่าเป็นจำนวนเงินที่ ก็ไม่ค่อยเยอะนะผมก็ถือว่า เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอา เท่าไหร่นะ1 LUMI เท่ากับ34บาทใช่ไหมครับผมคูณกันดูนะผมกับ 6.4 LUMI ก็ได้อยู่ประมาณ200กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม200กว่าบาทนี้นะครับผม สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะผมก็สามารถทำแบบผมได้นะฮะโดยการฟาร์มของแล้วก็เอามาปลูกพอปลูกเสร็จก็นำมาขายครับผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยขายใน Market Land นะผมเพราะว่ามันขายไม่ค่อยออกอะครับผมเพราะว่าของพวกนี้ใครเขาก็ทำได้เยอะครับผมยกเว้นจะเป็นของที่ดีมากๆอย่างเช่น ขวานนี้บวก2บวก3อย่างนี้มันมีออกมาแล้วนะครับผมเป็นเพิ่ม damage บวก2บวก3อย่างเงี้ย ก็ถ้าแบบนี้ก็สามารถขายได้ดีเลยนะครับผมขายออกได้ง่ายๆเลย แต่ผมไม่มีนะครับผมไม่ค่อยได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่อัปเดตนะครับผมนี่ครับผมก็เป็นประกาศของเขานะครับผมก็คือตอนแรกผู้พัฒนาเนี่ยจะทำการเป็น แบบ2กระเป๋านะครับผมก็คือ1กระเป๋าเนี่ยเอาไว้เข้าไปผจญภัยในโลก เก็บของอะไรก็ใส่กระเป๋านั้นมาแล้วก็อีกหนึ่งกระเป๋าอยู่ที่บ้านของเราเว้ยเพื่อที่จะเอาของกลับมาใส่จะได้แบบ ลดปัญหาอาการหน่วงของเซิร์ฟ โดยจะทำให้ไก่หมุนหายไปนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ <laughs> ค่อนข้างยากนะผมเพราะว่า เราต้องย้ายของไปย้ายของมาซึ่งบางของบางอันมันก็จำเป็นนะครับผมบางอันมันก็ไม่จำเป็นเงี้ยมันต้องย้ายไปย้ายมาใช่ไหมฮะต้องคำนวณอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งผู้พัฒนาก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทนกระเป๋าเราก็อยู่เหมือนเดิมนะสามารถใช้ของในกระเป๋าได้เหมือนเดิมแต่ของเราฟาร์มจาก map นั้นอะ เวลาเราออกไปมันยังไม่เข้ากระเป๋านะเราต้องไปกดรับของนะครับผมเพื่อที่จะเคลมของออกมานั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะของเข้ากระเป๋าของเรานั่นเองนี่ก็ถือว่าได้โอเคนะครับผมเป็นการแก้ปัญหาที่โอเคเลยต่อไปก็จะมีปัญหาไก่หมุนแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะผมนี่ก็มาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ ทราบนะผมแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะผมก็คือเรื่องเหรียญ fan token หลายคนจะสงสัยว่า fan token ทำอะไรได้ก็ทำได้ เยอะแยะเลยนะครับผมเป็นเหรียญใหม่ด้วยนะครับผมสามารถเอาไปสุ่มของรางวัลจากยูทูบเบอร์ต่างๆได้นะครับผมเช่นพี่บีเดอะสกาเก๋ไก่นะครับผมสไปเอสพีดีนะครับผมและอีกประมาณหลายๆคนอยู่นะครับผม ซึ่งใครอยากสนใจเรื่อง fan token นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะจะออกมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผมว่า fan token มันจะเป็นยังไงในอนาคตและมันตอนนี้มันสามารถนำทำอะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับวันนี้มาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ